สวัสดีครับ วันนี้สวดมนต์เป็นครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ อี พี ที่หนึ่งครับผม เริ่มกันครับ ขอนั่งทับสบายสบายกันเลยนะครับ โอเคครับ ขอสวดมนต์นะครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ครับ ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ข้าพเจ้านายธีรพงษ์ภูมิศรี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัคคัต คัตตราอัคคัจฉันสุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคะโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตะเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนะคหะเน เคหะวัตถุถมหิเขเตพมมาจยันตุเทวาทะละทะละวิสเมยะขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระจะนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภพันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดจัตสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิติติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายะ สัพพปานินาง ปุเรนตวาปารมีสัพพาสัพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมานโหตุสัพพุปทวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินาง ปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มันโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินัง ปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมานโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวหารติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหติภคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆชะอัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอ เทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลทา จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆชะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเยกะเมยามะอะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโส สัม มันชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะ เมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโต ปะตุระหังสุอัฏฐโขเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยภวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระอิภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมังกังสุ อุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตถิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโห โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจะขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายาเทวกายังปุริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังตทัสสนายะ ทัสสนายะภิกขุสังฆัจฉะเยปิเต ภิกขเว อะเหสุงอตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะระมะ ปะระมาเยวะเทวตา สันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสัน ติ อนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมะเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมยหังเอตระหิอาติขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิกิต ตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตัง สุนาถสุสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัต โสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุสกสามิยัตถกุมมาตทัสสิตาเยสิตากิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัตรีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะนะวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัจจเส ปิญโยปัจจสเตยัตตวาวะเนกาปิละวัฏเวตะโตอามัตตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถวิขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหุงญาณังอมนุสานังทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสสา สหัสสังอัฏฐสตริงสต สัตตัง สัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาภุกาอาหุง ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาอัตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุพโสสัตตสหัสสาวะยะขากุม ภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตากิราติสหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังอิเจเตโสละสสหัสสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยขานังอป ยขานังปริรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทาตารัตถ ทาตารัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัจจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังเททะตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโร เตมหาราชาสมังจตุโรทิสัง ทัตลัตละมนาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตมายาวิโนทาสาอาคูวักจนิสาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเศโถจะจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัจโยจะเทวาสูโตจะ มาตลิจิต ตะโสเสโสจะคันทโพนโรราชาสะชโนสโก อาคู อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพโรสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพสหราชูภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัตตะ ลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนานะ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโสยสสิโน เอราวัณมหานาโคโสปาคาสปิติงวะนัง เยนาคาราเช สหสาหารันติ ทิพานิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตเววนามัชชิ มัชฌปติตา จิตราสุปันนาอิติ เสนะเตนะสนามเตนะนามังอภิยันนตถา นาคาราชานะมาสิ สุปันโตอะ เขมะมะกะสิโรพุทโธสันนหาหิ วาจาหิอุป วะ อาหะยันตา นาคาสุปันนาสรณังมักกะ สุพุทธพุทธังพุทธังพุทธัง ชิ ตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาวะตโรเวสาวัสสเวสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาอภิอภิสมา ทาทาน ทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะมหาปาระโทนะมูจิสหสัตตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจะนะนามากา สันนิหิตวาภลิงเสนังราหุพันธุปา ขมุง โมทมานาอภิกันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจทาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะสสาสหเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสัสสิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหสหลีจะอสมาจะจะทุเวยามะสันทัพ สูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริย ปูนิสาเทวาสุริยมาคูเทวานักขัตติตาปุเรนตวาอาคูมัน อา อาคูมันทะเลาะ เวลา หะ ห้ามหะแข หากาวาสูนังวาสโวเศโถสโกปาคะปุรินทโทสเตสเสเตตถากายานา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะ อาคูสหภูเทวาชละมะเขวิวะ อุปมาปุพานิพาสิโนอุ อัจจุตาจะอเนชตาอาคูวสาวเนสิโนสัพเพนานัตตวนิโนวันนะวันโตยสัสสิโนภิกขุนังสมิติงวนัง มหาสมนา สมานา มหาสมนามานา มนุสสามนุสสตุตตมา คิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะหิตวาวาสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนตะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาการุณาอาคูเวขนาสาสหโอทะตะไค ยหาโมปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชามิสกาจะยะสัสสิ ยะสัสสิโน ทะนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามา กันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมารนรติโนอาคูอาถาคูนรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนาง สัทเถเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยจะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนะมหาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันท จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะอุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมานโลกานังมหาพรหมา อภิติทติอุป ทั ชุ ชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาปวัค อา อาคูปัจเจก วสวัต วสวัตติโน เตสัมยะเตสัมจะ มัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตเอชะสัพเพอภิกันเตอสินเทเทเวสพรหมเก มาระเสนาอภิกามิปัจ ปัจจ ปัสสะกันนะหะหัสสะ มันทิยังเอถะคันนะหะทะพันธะราเคนะทะ มันพันธะ มัทุโว สมันตา ปาริวาเรถะมาโวมุจิต มุจิกโรจินังอิติตัสสะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหาตละหามาหัจจะสรังกัตวานะเพตวังยะถาปาวุสโกเม เมโค ธนะยังโต อชิวุ อะส สวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อสยังวะเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะ ววิกิตวานะจักขุมา ตโตอามันติยสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเตอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะ อาอาเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมททันติสหภูเตหิ สาวกาเต สานุ สานุตาปิ โอเคครับ บทสวดที่ อี พี สอง จบไป